สวัสดีค่ะช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันพฤหัสบดีที่ 5 สิงหาคม พุทธศักราช 2564 ค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารแสดงความยินดีไปยังอายาตุลเลาะห์ชัยไซยิด อิบรอฮิม รออีซี ในโอกาสสาบานตนเข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐอิสลามอิหร่านในวันที่ 5 สิงหาคม 2564 ข้อความพระราชสารมีดังนี้พระท่านอายาตุลเลาะห์ไซยิด อิบรอฮิม รออีซี ประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐอิสลามอิหร่าน กรุงเตหะราน ในโอกาสที่ท่านเข้าดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐอิสลามอิหร่าน ข้าพเจ้าขอแสดงความยินดีด้วยใจจริง และขออำนวยพรให้ท่านประธานาธิบดีประสบแต่ความสำเร็จและความสุขสวัสดี ทั้งขอให้ประเทศและประชาชนชาวอิหร่านมีความร่มเย็นเป็นสุขและความเจริญรุ่งเรืองสืบไป ข้าพเจ้าเชื่อมั่นว่าความสัมพันธ์ฉันมิตรระหว่างประเทศไทยและสาธารณรัฐอิสลามอิหร่านจะดำเนินรุดหน้ายิ่งขึ้นและก่อให้เกิดการพัฒนาเพิ่มพูนความร่วมมือกันต่อไปในภายภาคหน้า พระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เชิญผ้าไตรน้ำสงฆ์พร้อมเครื่องสักการะไปถวายแด่พระราชวชิรคุณณวัดดอยพระเจ้าตนหลวงจังหวัดเชียงใหม่เนื่องในโอกาสเจริญอายุวัฒนมงคล 67 ปี วานนี้ณวัดดอยพระเจ้าตนหลวงบ้านสันป่าตึงตำบลสันป่ายางอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายเจริญฤทธิ์สงวนสัตย์ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เชิญผ้าไตรน้ำสงฆ์พร้อมเครื่องสักการะไปถวายแด่พระราชวชิรคุณพระราชาคณะชั้นราชฝ่ายวิปัสสนาธุระเนื่องในโอกาสเจริญอายุวัฒนมงคล 67 ปี ทั้งนี้ผู้เข้าร่วมพิธีได้ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 อย่างเคร่งครัด พระราชวชิรคุณหลวงพ่อทองแดงวรปัญโยมีนามเดิมว่าทองแดงสุวรรณเพชรเกิดวันที่ 4 สิงหาคม 2497 ที่จังหวัดสกลนคร บิดาและมารดาชื่อนายจันและนางปิ่นสุวรรณเพชรอุปสมบทเมื่อปี 2515 ที่วัดถ้ำพวงอำเภอสองดาวจังหวัดสกลนคร และอุปสมบทเมื่อปี 2518 ที่วัดศรีชมพูอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร ต่อมาในปี 2532 ได้ย้ายมาจำพรรษาที่วัดดอยพระเจ้าตนหลวงจังหวัดเชียงใหม่ โดยได้ประกอบศาสนกิจอันเป็นประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนานานับประการอีกทั้งได้บูรณะองค์พระเจ้าตนหลวง เป็นพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบจนเป็นที่เลื่อมใสศรัทธาของพุทธศาสนิกชนในพื้นที่อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานอุปกรณ์ทางการแพทย์แก่โรงพยาบาลวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเพื่อใช้ประโยชน์ในการดูแลรักษาผู้ป่วยโรคโควิด -19 สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงติดตามสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 อย่างใกล้ชิดด้วยทรงห่วงใยแพทย์บุคลากรทางการแพทย์และผู้ป่วยโรคโควิด -19 ซึ่งขณะนี้การระบาดในประเทศไทยทวีความรุนแรงมากขึ้น จึงพระราชทานพระราชานุมัติเงินจากกองทุนชัยพัฒนาสู้ภัยโควิด -19 และโรคระบาดต่างๆแก่มูลนิธิชัยพัฒนาในการจัดซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์เพื่อพระราชทานให้แก่โรงพยาบาลต่างๆ โดยในวันนี้ที่โรงพยาบาลวังน้อยอำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยานายแพทย์สุนทรโรจน์สุริยาวงศ์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลวังน้อยเป็นประธานในพิธีรับมอบอุปกรณ์ทางการแพทย์พระราชทานเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีประกอบด้วยอุปกรณ์ปกป้องทางเดินหายใจแบบจ่ายอากาศบริสุทธิ์หรือชุด PAPR จำนวน 5 ชุด ชุด PPE จำนวน 300 ชุดเป็นชุดปกปิดร่างกายเพื่อป้องกันการสัมผัสกับเชื้อโรคช่วยป้องกันและ ลดโอกาสติดเชื้อ และหน้ากาก N95 จำนวน 500 ชิ้น ทางนี้จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ระลอกใหม่ในประเทศไทยทำให้หลายจังหวัดมีผู้ติดเชื้อเป็นจำนวนมากโดยเฉพาะจังหวัดพระนครศรีอยุธยาซึ่งเป็นพื้นที่สีแดงเข้ม โรงพยาบาลวังน้อยนอกจากจะดูแลรักษาผู้ป่วยโรคโควิด -19 แล้วยังต้องให้บริการรักษาผู้ป่วยปกติอื่นด้วย โดยอุปกรณ์ปกป้องทางเดินหายใจแบบจ่ายอากาศบริสุทธิ์ใน1ชุดประกอบด้วยชุดคลุมศีรษะใบหน้าและลำคอชุดพัดลมกรองอากาศพร้อมท่อส่งอากาศและตลับกรองไม่ระคายเคืองต่อผิวหนังน้ำหนักเบามีความจำเป็นสำหรับป้องกันแพทย์และบุคลากรทางการแพทย์ขณะปฏิบัติงานและตรวจรักษาผู้ป่วยโรคโควิด -19 ซึ่งมีความเสี่ยงสูงที่ต้องสัมผัสผู้ป่วยเป็นเวลานานโดยป้องกันอันตรายจากเชื้อโรคเข้าสู่ร่างกายผ่านทางระบบหายใจและการสัมผัสโดยตรงสามารถป้องกันร่างกายจากการสัมผัสกับเลือดหรือของเหลวที่ปนเปื้อนเชื้อโรคสารเคมีและไอระเหยที่เป็นอันตรายและสามารถทำความสะอาดนำกลับมาใช้ใหม่ได้ สำหรับผู้มีจิตศรัทธาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสู้ภัยโควิด -19 สามารถบริจาคเงินสมทบกองทุนชัยพัฒนาสู้ภัยโควิด -19 และโรคระบาดต่างๆได้ที่ธนาคารไทยพาณิชย์สาขาสวนจิตรลดาบัญชีกระแสรายวันเลขที่ 067-300-4873 ซึ่งเงินบริจาคนำไปลดหย่อนภาษีได้โดยนำหลักฐานการโอนเงินพร้อมเขียนชื่อที่อยู่และหมายเลขโทรศัพท์ที่ชัดเจนส่งไปที่ Line ID @chaipat19 หรืออีเมล givedonate@gmail.com หรือทางไปรษณีย์สำนักงานมูลนิธิชัยพัฒนาซอยอรุณอมรินทร์ 36 ถนนอรุณอมรินทร์แขวงบางยี่ขันเขตบางพลัดกรุงเทพมหานครรหัสไปรษณีย์ 10700ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์สนองพระนโยบายสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีพัฒนาและคิดค้นสูตรตำรับยาน้ำเชื่อมฟาวิพิราเวียตำรับแรกในประเทศไทยเพื่อใช้รักษาโรคโควิด -19 ในผู้ป่วยเด็กและผู้ป่วยที่มีความลำบากในการกลืนยาเม็ด สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีองค์ประธานราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ทรงห่วงใยและทรงติดตามสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 อย่างใกล้ชิด ได้พระราชทานความช่วยเหลือด้านการแพทย์อย่างต่อเนื่องพร้อมกับพระราชทานพระนโยบายให้หน่วยงานในพระดำริจัดหาวัคซีนตลอดจนศึกษาวิจัยยารักษาการติดเชื้อโรคโควิด -19 เช่นยาฟาวิพิราเวียเพื่อให้ประชาชนสามารถเข้าถึงได้อย่างรวดเร็ว โดยวันนี้ที่ห้องประชุมใหญ่ชั้น 3 สำนักงานราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ นายแพทย์นิธิมหานนท์เลขาธิการราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์แถลงข่าวเปิดตัวตำรับยาน้ำเชื่อมฟาวิพิราเวีย ซึ่งงานเภสัชกรรมโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ร่วมกับคณะเภสัชศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและบริษัทเอกชนได้สนองพระนโยบายพัฒนาและคิดค้นสูตรตำรับยาสำหรับผลิตในโรงพยาบาลจุฬาภรณ์เพื่อให้ผู้ป่วยโรคโควิด -19 เข้าถึงยารักษาได้อย่างรวดเร็ว โดยเป็นตำรับยาน้ำเชื่อมต้านเชื้อไวรัสตำรับแรกในประเทศไทยเพื่อช่วยลดอาการป่วยรุนแรงของผู้ป่วยติดเชื้อเด็กและผู้ป่วยที่มีความลำบากในการกลืนยาเม็ด ลักษณะเป็นยาน้ำใสปราศจากน้ำตาลคัดเลือกและควบคุมคุณภาพของวัตถุดิบตัวยาสำคัญรวมทั้งควบคุมคุณภาพผลิตภัณฑ์ยาตามมาตรฐานสากลโดยให้รับประทานขณะท้องว่างวันละ2 ครั้งห่างกันทุก 12 ชั่วโมงขนาดการให้ยาขึ้นกับน้ำหนักตัวผู้ป่วย ทั้งนี้ในระยะแรกช่วงเดือนสิงหาคมและกันยายน 2564 ทางโรงพยาบาลจุฬาภรณ์สามารถผลิตยาน้ำเชื่อมรักษาผู้ป่วยได้ไม่เกิน100 รายต่อสัปดาห์มีอายุยาไม่เกิน 30 วันเก็บในอุณหภูมิต่ำกว่า 30 องศาเซลเซียสซึ่งจะได้ทำการวิจัยพัฒนาคุณภาพและขยายสายการผลิตต่อไป ทางนี้โรงพยาบาลหรือแพทย์ที่มีความประสงค์จะใช้ยาน้ำเชื่อมในผู้ป่วยยืนยันติดเชื้อขอรับได้ตั้งแต่วันที่ 6 สิงหาคม 2564 ทางเว็บไซต์ favipiravir.cra.ac.th โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายด้วยการสนับสนุนจากมูลนิธิภัทรมหาราชานุสรณ์ในพระอุปถัมภ์เพื่อให้ผู้ป่วยเข้าถึงยาได้ตั้งแต่ระยะเริ่มต้นของอาการและช่วยลดอาการรุนแรงของโรคโควิด -19 ซึ่งการขอรับยาต้องอยู่ภายใต้การติดตามและดูแลของแพทย์ มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยมอบอาหารพระราชทานแก่ประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ในพื้นที่เขตปทุมวันกรุงเทพมหานคร พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธานารีนาถและสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาโปรดให้มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยจัดทำอาหารพระราชทานไปมอบให้แก่ประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ในพื้นที่เขตปทุมวันกรุงเทพมหานครอย่างต่อเนื่องมาตั้งแต่วันที่ 13 กรกฎาคม 2564 เพื่อบรรเทาทุกข์และเป็นขวัญกำลังใจ โดยในวันนี้ที่อาคารศรีจุลทรัพย์เขตปทุมวันซึ่งเป็นที่ทำการของมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยเจ้าหน้าที่จากเขตปทุมวันได้นำอาหารพระราชทานไปมอบให้แก่ประชาชนและแคมป์คนงานในแขวงวังใหม่แขวงรองเมืองแขวงปทุมวันและแขวงลุมพินีเขตปทุมวันโดยปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 อย่างเคร่งครัด ทั้งนี้ได้คัดสรรร้านอาหารขนาดเล็กในพื้นที่เขตปทุมวันที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 กว่า 70 ร้านค้าให้จัดทำและจัดส่งให้มูลนิธิรวมวันละ 4,000 กล่องแบ่งเป็น 2 มื้อ มื้อละ 2,000 กล่องยังความซาบซึ้งในพระกรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น สำหรับผู้มีจิตศรัทธาสามารถส่งต่อน้ำใจไปช่วยเหลือผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ได้ในโครงการเพื่อนพึ่งพาเพราะเพื่อนไม่ทิ้งกันโดยบริจาคเงินสมทบด้วยการสแกน QR Code ผ่านแอปพลิเคชันธนาคารในระบบ e-donation ได้ทุกธนาคารหรือโอนเงินผ่านธนาคารกรุงศรีอยุธยาประเภทกระแสรายวันเลขบัญชี 114-006-8779 ชื่อบัญชีมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย บุคลากรทางการแพทย์นำรถเก็บตัวอย่างชีวนิรภัยพระราชทานออกปฏิบัติงาน คัดกรองผู้ป่วยโรคโควิด -19 เชิงรุกในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานี วันนี้ที่บริเวณด้านหน้าศาลหลักเมืองจังหวัดอุบลราชธานีนายสฤษดิ์วิทูลผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเป็นประธานในการปล่อยขบวนรถเก็บตัวอย่างชีวนิรภัยพระราชทานจำนวน2คันเพื่อออกปฏิบัติงานคัดกรองผู้ป่วยโรคโควิด -19 เชิงรุกในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีโดยในวันนี้บุคลากรทางการแพทย์นำรถเก็บตัวอย่างชีวนิรภัยพระราชทานไปให้บริการตรวจคัดกรองผู้ป่วยโรคโควิด -19 ใน 4 จุด ได้แก่ตลาดใหญ่ชุมชนหาดวัดใต้ตลาดวารินชำราบและตลาดวารินเจริญศรีซึ่งขณะนี้จังหวัดอุบลราชธานีมีผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องมียอดผู้ป่วยสะสมกว่า 7,000 คนกำลังรักษา 4,000 คนรักษาหายแล้ว 2,272 คนเสียชีวิต 33 คน ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีได้พระราชทานรถเก็บตัวอย่างชีวนิรภัยให้แก่กระทรวงสาธารณสุขจำนวน 36 คันเพื่อปฏิบัติงานเชิงรุกภาคสนามในการตรวจหาเชื้อโรคโควิด -19 ในพื้นที่เป้าหมายอย่างต่อเนื่องเพื่อควบคุมและป้องกันไม่ให้เกิดการแพร่ระบาดในวงกว้างนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้ มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์รับเด็กและเยาวชนที่บิดาหรือมารดาหรือผู้ปกครองเสียชีวิตจากการระบาดของโรคโควิด -19 เป็นนักเรียนทุนพระราชทานเพื่อการศึกษาสงเคราะห์โดยไม่มีข้อผูกมัดใดๆ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชปณิธานในการทรงสืบสานรักษาและต่อยอดการดำเนินงานของมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ที่ก่อกำเนิดขึ้นด้วยพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเพื่อให้การสงเคราะห์ด้านสาธารณภัยและด้านการศึกษาแก่ประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวองค์พระบรมราชูปถัมภกแห่งมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ใส่พระราชฤทัยในความทุกข์ยากเดือดร้อนของประชาชนทุกหมู่เหล่า และเอาพระราชฤทัยใส่ในการดำเนินงานของมูลนิธิมาโดยตลอดเพื่อประโยชน์สุขของปวงชนชาวไทย ทั้งนี้จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ทำให้มีเด็กและเยาวชนขาดโอกาสในการศึกษาเนื่องโดยบิดาหรือมารดาหรือผู้ปกครองที่อุปการะเสียชีวิตจากการระบาดของโรคดังกล่าว ทางมูลนิธิราชประชานุเคราะห์จึงรับเด็กและเยาวชนเหล่านั้นเป็นนักเรียนทุนพระราชทานเพื่อการศึกษาสงเคราะห์โดยไม่มีข้อผูกมัดใดๆเหมือนกับกรณีเด็กกำพร้าจากสาธารณภัยอื่นๆที่มูลนิธิดำเนินการอยู่แล้วตามหลักเกณฑ์ อันเป็นการมอบโอกาสให้เด็กและเยาวชนสามารถศึกษาเล่าเรียนได้สูงสุดตามความสามารถให้เป็นดั่งแสงเทียนสองทางให้เดินผ่านพ้นความมืดมิดในชีวิตเพื่อที่จะไปสู่อนาคตอันสดใส และส่งต่อโอกาสให้กับผู้อื่นต่อไป โดยเด็กและเยาวชนที่ไร้ผู้อุปการะสามารถเลือกที่จะเข้าศึกษาต่อในโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 19 ถึง 43 และ 45 ถึง 57 ซึ่งเป็นโรงเรียนประเภทอยู่ประจำสังกัดกระทรวงศึกษาธิการตั้งอยู่ในทุกภูมิภาคของประเทศไทยเพื่อให้เด็กและเยาวชนได้เรียนหนังสือและมีที่พักอาศัยโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 022811902 ในเวลาทำการทุกวันไม่เว้นวันหยุด ตรวจสอบรายชื่อโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ได้ที่ www.rajk.org ทั้งนี้ในเบื้องต้นได้มอบนโยบายให้ผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดในฐานะประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัด และพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริง จิตอาสาพระราชทานร่วมกิจกรรมปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง 12 สิงหาคม 2564 วันนี้ที่บริเวณอ่างเก็บน้ำลาดกระทิงตำบลลาดกระทิงอำเภอสนามชัยเขตจังหวัดฉะเชิงเทรานายไมตรีไตรติลานันท์ผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทรานำจิตอาสาพระราชทานและกลุ่มพลังมวลชนในพื้นที่ปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง 12 สิงหาคม 2564 เพื่อแสดงออกซึ่งความจงรักภักดีและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของสถาบันพระมหากษัตริย์อันเป็นการสนองพระราชปณิธานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่มีพระราชประสงค์ให้ประชาชนทุกหมู่เหล่าทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ด้วยการบำเพ็ญสาธารณประโยชน์การบริการชุมชนช่วยเหลือผู้ที่ด้อยโอกาสกว่าหรือต้องการความช่วยเหลืออีกทั้งเป็นการสร้างจิตสาธารณะให้แก่ประชาชนเพื่อพัฒนาชุมชนของตนเองให้มีคุณภาพชีวิตและความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาวันที่ 12 สิงหาคม 2564 ผ่านระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงวันที่ 12 สิงหาคม 2564 สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรเพื่อแสดงออกซึ่งความจงรักภักดีผ่านระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ www.royaloffice.th ระหว่างวันที่ 7-13 สิงหาคม 2564 จบข่าวในพระราชสำนักดิฉันสิริสวภาเอกเอี่ยมศิลป์สวัสดีค่ะ
รายการต่อไป